ได้อะไรมั้งครับผม
ค่ะ ได้อะไรมั่งสั่งอะไรมั่ง
ยำยกรสค่ะ
ยำยกรสนะ แล้วก็
แล้วก็ปูม้าแล้วก็กุ้งค่ะ
ปูมาแล้วก็กุ้งนะครับอ๋อ เพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
ผมบอกอะไรให้ไหม
ค่ะ
มีครั้งสองสามสี่ห้าแน่
แน่นอน
แน่นอน
เป็นคนชอบทานแบบนี้อยู่แล้ว
คือน้ำยำผมบอกให้ผมเฉลยให้ฟัง แย้มแย้มให้ฟังเอาไหม
ค่ะ
น้ำยำเขาจะรสชาติ ไม่จัดจ้านแต่ นัว
นัว
อร่อยกินได้เรื่อยๆนะครับนะน้ำปลาร้ามีไหม
มีค่ะ
แทบไม่ได้กินปลาร้านะครับ
อืม
บอกให้นะอันนี้ที่เหลือนะครับ
ใช่
ทานเองนะครับผม
นี่กว่าจะมาร้านนี้เนี่ยซ้อมร้องเพลงด้วยนะ
เพลงอะไรอ๋อนี่รู้ด้วยเหรอว่าเขาออก
ซ้อมร้องเพลงมาด้วยนะ
อย่า
เอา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 
จริ
เอา
ง
เอา
ลองสักวันค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยคุณเอาเลย เอา ไหนไหนไหนเปิดตัวแล้วอ่ะ
นั่นแหละค่ะ
เตือน
กินมาซิงแซ่บ
เอาเลย นะนี่
ได้แฟน
ของจริงของจริงของจริง
แฟนพันธุ์แท้ค่ะแฟนพันธุ์แท้
ของจริงของจริงของจริงเนาะ
อ๋อ
มีหน้าล่ะ
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
ขอเข้าไปดูหน้าร้านได้ไหมครับแหม นะ <laughs> นะครับนะครับ
อ๋อ
นะ ยังไงขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะมาใหม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม ปั่นป่วน channel นะครับวันนี้ก็มาที่นี่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวยแซ่บซิ่ง โอ้โหวันนี้ วันอะไรครับ พี่น้องท่านผู้ชม มีแต่ โอ้ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้นะ
สวยมากเลย ขอถอดแมส
ได้เลย
หนึ่งสอง สาม มุมแมลงนะคะหนึ่งสองสาม
อ๋อ
ด้านข้างผมได้เลยค่ะพี่เบอร์2ค่ะ
48แซลมอนกุ้ง ตรงกลางหนึ่ง48
54ที่ได้เขียนว่ายำเลย
48
ถ้าไม่ได้เขียน
ปูเรียวเซียว ตรงกลาง
จ้ะ
47ปูปลาก็47โอเคครบ ยกรถนะปุ๊บรอบนี้1 2 3
โทษด้วย
4 5 6 7
ค่ะ
8 9 9กล่อง
อันนี้มันสองไข่ใช่ไหม
มาเลยค่ะแม่
ใช่
46 47 48 49
2
นี่สามนะ มันมีของ
คิวที่42 2อย่าง
สองไข่สามไข่
2
สามไข่
อันนี้สาม
3อะไร อ๋อปูปลาหมึก
ปูปลาหมึก
กินอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเอา
มันมีก่อนหน้านั้นป่ะ
ข้าวโพดนี่อะลุงใช่ไหม
อันนี้มาทีหลัง
ไม่ใช่ ไม่มี
สองไข่
มีปลากับปลาหมึก
สองไข่ก็ปลาปูครับ
สองไข่ปลาปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอ
จ้ะ
แป๊บนึงนะคะพี่ยังตาม
ไข่ปลาเดือดเจียว
เนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ
ปลาอะไรนะ
ไข่ปู
ปลากับปูเอ้ยปลากับ
ปลาเดือดเจียว
อันเนี้ยปลากับหมึก
ปลาหมึก
เออ
โอ้ลุงอันนี้เก็บไว้ก่อนนะไม่ใช่
ปลา
อันนั้นอะไร
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ปูกับปลาเนี่ยใช่อันนี้
มาแล้วรอข้าวโพดอยู่
พี่เมย์
ยังไม่เห็นเลย
46ครับ47ครับผม
47อยู่นี่
เจ็ดกำลังทำอยู่
ปลาหมึก
ปลาร้าไม่ปลาร้าสองจะแม่
ครับ
ของพี่45เรียบร้อยแล้วครับผม2อย่าง
ห้าไข่สอง
ใช่
ตรงกลาง
47 ครับ
ใส่ไว้เลย
48อยู่กับพี่เมฆใช่ไหม
ใช่จ้า
อยู่นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 2
48 ครับ 49ค่ะ
ไปไม่ถึง
400 บาทครับ50ครับผม
ชุดนี้ยำยกรถ9กล่องนะครับ
400 บาท
2 4 6 8 9มัน สองอันติดกันเลย ไม่เอาไข่แดงเค็มสองฟอง แบบชาวบ้าน 62 62ไม่เอาแดงเค็มกุ้งเขียนเบอร์ไว้แยกไว้ก่อน ที่เหลือปกติ แบ่งตามได้ ไม่มี
ยำ ยกรส ไข่แมงดา ไข่เรียวเซียวนะครับ
ยังครับผม อีกนานครับพี่ ตอนนี้ทำถึง62ครับ อยู่ข้างบนครับ เลิกนะครับพี่อ่ะนะ บอกเขาเลยครับผม
นี่นะถามหน่อยที่คิวเท่าไหร่นะครับ
ได้เพราะพี่เขายกเลิกครับผม
คิวเท่าไหร่ครับน้อง คิวเท่าไหร่
61ค่ะ
พี่ครับอันเนี้ย
61 ตอนนี้กี่คิวแล้วเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้
ขอเป็นปากกาสีชมพูเขียนนะครับอันเนี้ย90พี่เขายกเลิกคิวมันก็เลยว่างคุณหนูก็
สาม
เพิ่งเคยมาใช่ไหมสั่งอะไรมั่งอ่ะ
เลยให้
เกือบทุกอย่างเลย
เกือบทุกอย่างเลยเขาฝากหิ้วด้วยเปล่า
ได้ครับ
ไม่ค่ะอันนี้กินที่ร้าน
อ๋อกินที่ร้านนะเนี่ย
24ครับ
ร้านสะดวกซื้อ นะครับชื่อว่า แม่ไม่ยอมบอกเราเสื้อก็บอกอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะ อร่อยมากนะอร่อยมากอร่อยมากกินปลาร้าไหม เอาปลาร้าด้วยเนาะ น่ารักมากนะ
24ครับผม80เท่าไหร่
ทำงานเหนื่อยๆกินให้อร่อยก็หายเหนื่อยนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับผม นี่นะฮะความน่ารักของลูกค้านะครับ เราก็เดินดูบรรยากาศนะฮะ ยำเราก็เห็นมาเยอะแล้วอ่ะเราวันนี้ก็เป็นบรรยากาศมาดู นะครับ รอบข้างบ้างทัศนียภาพนะของผู้คนนะฮะแล้วก็ อากาศร้อนอากาศหนาวตอนนี้ร้อนนะฮะมีรถขายไอติมทางนู้นด้วยนะเข้ามาขายไอติมนะครับน่า นะครับ แล้วก็แวะมาหา คุณน้ำฝนสักนิดหนึ่ง นะ วันนี้ดูชิววันนี้ดูชิว วันนี้ดูชิว ดูไม่เหมือนเมื่อวาน
โอ้เมื่อวาน50หมด
นะเมื่อวานครึ่งยังไม่ถึงครึ่งเลยนะของแทบเกลี้ยงนะครับ
เมื่อวานเครียดนะคะ
เล่นเอาเครียดเลยเล่นเอาสตันไปโอ้โหแบบ
เกือบเป็นครึ่งชั่วโมง
ทั้งหมดที่อยากจะให้ดูนะว่าการทำงานเนี่ยบางทีลูกค้านะอาจจะ คิดว่าช้าคิดว่าอะไรเนี่ยนะจริงๆแล้วนะครับทุกคนเนี่ยขมักเขม้นทำงานยิ่ง
ห้าไข่สองชุด
ตอนที่ คุณน้ำฝนก็ทำเนี่ยเขาทำเร่งมือมากๆเลยนะครับ
อย่างละสอง ไข่ละสองชุด
เนี่ยนะฮะ
ทั้งหมด10อ่ะ
คือไม่มีการได้หยุดพักไม่มีการอะไรทั้งนั้นเลยผมยังไม่เห็นใครเข้าห้องน้ำเลยอ่ะ
ไข่ปูสองไข่หมึกสอง
นะ
ไม่นานครับพี่ตอนนี้ของ
ครับ
ลงมาแล้วครับผม
อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ นะฮะ ก็ตามนี้นะครับว่าทุกคนเนี่ยทำงานกันแบบโอ้โห
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เห็นลูกค้านี่เป็นเรื่องสำคัญเลยจริงๆเลยนะครับ
ของพี่ได้คิวที่เท่าไหร่ครับ ครับตอนนี้31
นะ
ถึง 40กำลังจะขึ้นทำครับพี่
เนี่ยดูที่มาเนี่ยโอ้ยนี่คนเดียวเนี่ยหิ้วกันมาขนาดเนี้ยนะฮะ คิวหนึ่งนะครับ
เบอร์อะไรครับ
มีทั้งยำยกรสนะฮะมีทั้งอันนี้ก็น่าจะเป็นยำ
อ๋อเบอร์ 45ให้เบอร์โทรศัพท์
ปูม้าโอ้ยำปูม้านี่ยืนพื้นเลยนะยำแซลมอนนะครับสำหรับ
45
ลูกค้าท่านนี้ที่สั่งนะแต่ไม่รู้ใครนะคิวที่26นะครับ เนี่ยนะฮะดูนะ เขาก็ต้องมาเช็คของเช็คอะไรกันแบบ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยก็บางทีไม่ได้สั่งแค่เมนูเดียวบางทีสั่งเป็น10เมนูนะครับ ความล่าช้าอะไรต่างๆเนี่ยบางทีก็ย่อมเกิดขึ้นได้นะครับแต่ทุกคนเนี่ยนะครับ เขาเร่งมือกันจน สุดความสามารถแล้วผมว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ยนะฮะ ดูไกลทางนั้นนะคุณน้ำฝนก็ใส่เมนูแบบ
25ครับ
ไม่มีเวลาหยุดจริงๆนะฮะไม่หยุดมือนะฮะ
ยกเลิกแจ้งได้นะคะที่รัก
พอเสร็จตรงนี้นะคือตรงนี้นะครับสิ่งหนึ่งนะครับก็คือการยำน้ำยำเนี่ยเขาไม่ได้ยำมาจากบ้านนะครับท่านผู้ชมครับมายำกันสดๆที่นี่นะเรา จะได้เห็นว่านะครับ ยำของที่เนี่ยสดใหม่จริงๆจากหน้าร้านเลยนะครับไม่ได้ยำมาจากบ้านแล้วเราทำให้ลูกค้าเห็นเลยนะครับว่า ทำจริงยำจริงนะด้วยฝีมือนะคุณน้ำฝนจริงๆนะครับ หลังจากที่นี่ฮะการตักและการใส่วัตถุดิบเข้าไปในภาชนะแล้วนะ พอยำหมดแล้วก็ต้องมาคอย ทำน้ำยำกันใหม่เป็น กระมังกระมังนะครับหลังจากนั้นแล้วเขาก็จะมาทางนี้นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ มาตรงนี้ก็ตักใส่กระปุกนะฮะตรงนี้ก็มีหน้าที่นะครับ มีหน้าที่ นะทั้งตักน้ำยำใส่กระปุกเตรียมคอยนะครับแล้วก็ เตรียมแพ็คของนะครับเพื่อที่จะไปให้นี่ฮะน้องวัดเนี่ยนะฮะ เป็นปลายทางนะครับ นี่นะฮะ เพื่อที่จะแจกจ่ายให้ลูกค้า ผู้น่ารักทุกท่านนะครับ เนี่ยดูคุณแม่สิครับเนี่ยจริงๆมันนะ ทุกคนทำหลายหน้าที่มากนะฮะทั้งแพ็คทั้งมีการตักมีการตวง วัตถุดิบตวงน้ำยำอะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็อยากจะเป็นคลิปหนึ่งนะฝากท่านผู้ชมนะฮะที่ได้ชมหรือว่าลูกค้าที่อาจจะดูแล้วก็ให้ เข้าใจ มากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าวิธีการทำงานเนี่ย หรือว่าวิธีการขายเนี่ยนะครับ ความล่าช้าเนี่ยเป็นเรื่องที่
มันก็ย่นลงมานั่นแหละ
บอกตรงๆว่าทุกคนน่ะ คุณน้ำฝนแม้แต่ทีมงานทุกคนเนี่ยนะผมได้สัมผัสได้รับรู้เนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขากังวลนะ แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขา บอกไม่ถูกเลยจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ของช้านี่โอ้โหเขาจะรู้สึกมีความ จะบอกว่าเครียดไหม ไม่น่าจะใช้คำว่าเครียดนะฮะน่าจะใช้คำว่า <laughs> ทุรนทุรายหรือเปล่านะกระวนกระวายอ่ะประมาณนั้นนะฮะ อยากจะให้ลูกค้าได้ของเร็วๆแล้วก็กลับบ้านเร็วๆนะครับ นะฮะเพราะว่ามาคอยกันนะรถท่านผู้ชมก็เห็นอยู่นะ จอดกันเต็มลานนะครับ แล้วก็ต้องมาจอดรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องไว้ แล้วก็ติดแอร์ก็นะฮะ เชื้อเพลิงพลังงานก็ต้องยอมกันนะครับ เป็นความเข้าใจของลูกค้าด้วยนะครับ ผมก็เป็นสื่อหนึ่งนะฮะต้องกราบขอขอบพระคุณแทนเลยนะครับ สำหรับร้านสวยแซ่บซิ่งเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดล่าช้าประการใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ ก็ มีอะไรที่จะคอมเมนต์เข้ามาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ
เอายังไงเอากล่องเปล่า เอามีผัก
ตรงนี้นะครับก็คือหลังจากที่เราได้ไป นะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปดูบริเวณรอบๆร้านแล้วก็ไปดูบรรยากาศนะครับ ของการทำงานหรือการขายของทุกคนแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะ ทางนี้ก็ไม่หยุดมือเหมือนกันนะครับทำต่อเนื่องตลอดเวลาเลยนะครับผม
มีเมแล้วเป็นสาวแล้ว
อันนี้ไม่เอาไข่แมงดา28